ฝากกดติดตามช่อง Masami Family ให้ด้วยนะคะ
ดื่มกาแฟกันค่ะ ก่อนจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ เพราะเราต้องเดินทางกันไปต่อ ก็เลยเช้าๆตื่นขึ้นมา เตรียมกินอาหารเช้าคือกาแฟต้องมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ
บรรยากาศ บรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศดีมาก ชอบชอบแถวเนี้ยดูสิเขานั่นนา ข้าวเขาเหลืองละ บรรยากาศดีมากเลย ชอบธรรมชาติแบบเนี้ย ถ้ากลับชิบะแล้วเราก็จะได้อยู่แต่แบบ ตึก แล้วก็ห้องสี่เหลี่ยม เราไม่ได้เจอบรรยากาศไม่ค่อยเจอบรรยากาศแบบนี้ไง แล้วก็ตื่นเต้นบรรยากาศธรรมชาติ
ดูแผนที่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะว่าในสวนหรือข้างในมีอะไรบ้าง เรามาดูแผนที่ค่ะ แล้วเราก็จะหาของกินกันนะคะ
เรามาถึงที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ ช่วงวันหยุดอะค่ะก็จะมี ช่วงวันหยุดเขาก็จะ มีร้านอะไรเขาเรียกว่าร้านรถเหรอ ร้านค้าที่เป็นรถอะค่ะ เต็มเลยเราจะเลือกกินอะไร บริเวณรอบๆนะคะ พอเราซื้อเสร็จนะคะ ก็จะมีที่ให้เรานั่งตรงนู้นนะตรง ก็จะมี ทุ่งหญ้า มีสนามหญ้าให้เราไปนั่งกินได้ ก่อนจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเราก็ซื้อจะเป็นรถอะค่ะ เห็นไหมคะ จะมีรถ เป็น รถขายของนะคะ ก็ เรามานั่งกินสนามหญ้า หาที่ร่มกินสนามหญ้าก็จะมี พอเรากินเสร็จก็จะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ อยู่ตรงข้างหน้านู้นค่ะ ข้างหน้าตรงนู้น วันนี้วันหยุดคนเยอะด้วย ตรงข้างในข้างหน้าก็จะเป็นที่เรา ไปดูสวน สัตว์น้ำนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ นี่ก็จะเป็นรถเห็นไหมคะ เป็นรถขายของทะเลสวยงาม วิวสวยมากเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ตรงนู้นเป็นโรงแรม ตรงนี้ก็จะเป็นรถ ขาย อาหารค่ะ บรรยากาศสุดยอดมาก ตะกี้เรานั่งกินนะคะ พอเราซื้อของกันมาก็นั่งกินตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตรงข้างหน้าตรงร่มๆต้นไม้นี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
スズメダイ。
これどっちかというと美味しそうなお魚ばっかりだ。中にいるんだね。
พอเราชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเสร็จเราก็จะพากันเดินต่อนะคะ เพราะว่าจองโรงแรมที่ฟุกุโอกะไว้1คืน วันรุ่งขึ้นเราก็จะพากันกลับชิบะเลย แต่คืนนี้เย็นนี้นะคะ อยากไปกินราเมงแผงลอยค่ะ ยังไม่เคยแบบเที่ยวแบบสไตล์นี้เลย เดี๋ยวไปที่ฟุกุโอกะกันนะคะว่าราเมงแผงลอย แล้วก็อาหาร จะเป็นยังไงสไตล์แบบไหน เดี๋ยวเราไปที่ฟุกุโอกะกันค่ะ
ถึงฟุกุโอกะแล้วค่ะ พ่อลูกเขา เราเอารถไปจอดไว้ตรงที่จอดรถแล้วเดินแบบว่า เดินออกคนละเส้นทางมันก็ต้องอ้อม
บรรยากาศในโรงแรมค่ะ เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราได้เบอร์ห้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในห้องนะคะ จะไปรีวิวห้องดูค่ะว่าห้องที่เราจองไว้จะเล็กหรือใหญ่นะคะ แต่ส่วนมากห้องญี่ปุ่นน่ะจะเป็นห้องเล็กๆ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ห้องของที่ฟุกุโอกะนะคะ
これ何？
ห้องก็จะแคบหน่อยค่ะ อันนี้
鈴木じゃない。これ何てか。
เป็นห้องเดียวเลยนะคะ ห้องแคบ
待って。待ってね。
ประมาณนี้
ねえ、何？
โรงแรม JAL นะคะ
小さ。3人寝れないじゃん。
<laughs> แคบใช่ไหม แคบใช่ไหม
3人寝れない。
ส่วนมากโรงแรมที่เราจองอ่ะ ที่ของญี่ปุ่นอะมันจะแคบนะ แต่เมื่อวานกับเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนคือแบบ lucky มาก เราจองแบบว่าเป็นหลังไง ก็ถ้าเกิดช่วงเทศกาลอ่ะ มันก็จะตามราคามันอะเนาะ ดูข้างนอกนะเป็นยังไง อ๋อ ก็เป็นตึกโล่งๆ <laughs> มองไม่เห็นวิวอะไรเลย อันนี้คือห้องพัก พรุ่งนี้เราก็จะกลับชิบะกันแล้วค่ะ เราเลยมาเที่ยวที่ฟุกุโอกะ ไปหาร้านแบบแผงลอยกินกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านแผงลอยกันนะ ร้านราเมงแผงลอยค่ะ ก็จะยาวเลยนะคะ จากฝั่งของจากข้างหลังมาจะเป็นร้านราเมงแผงลอยไปข้างหน้านู้นเลยค่ะ ก็จะมีคน ก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ นั่งแบบ ทางชิบะไม่มีไง เราก็ตื่นเต้น พาเต็ปมาเที่ยวงานค่ะ มาเจองานมัตสึริอะไรไม่รู้ <laughs> เราก็มาแบบงงๆ เขาจัดงานกันนะคะ พอดีได้มาเที่ยวงานด้วย ก็จะเป็นเฮาส์หมดเลย เฮาส์แบบเขาวางแผง คนเยอะมาก
ラーメンってあんだ。
เราจะมากินราเมงแผงลอยกันแต่ยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเห็นบอกว่าเขาจัดงานมัตสึริจัดงานเทศกาล ก็เลยจะหาดูงานเทศกาล เทศกาลอะไรไม่รู้ ของขายเยอะเลย ดูสิ ของขายเยอะเลยอ่ะ คิดถึงเมืองไทยเลยแบบสไตล์เนี้ย เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ คนเยอะนะ ร้านเยอะด้วย ก็จะเป็นซุ้มอาหาร คนนั่งเยอะเลย มีโต๊ะให้เราด้วยนะ เทศกาลซุ้ม มาเดินตามหาราเมงกัน ก็จากโรงแรมมาก็เดินไกลเหมือนกันนะ โอ้ดูตรงนี้ ก็จะเป็นท่าเรือ สวยงามอ่ะ วันนี้เขาจัดงานกันด้วยวันนี้ ไปไหนแล้วพ่อลูกเขา เรือ เดี๋ยวเราไป ตามหาพ่อลูกเขา ก็มาเดินกิน จะมาหากินราเมงค่ะ ทางนี้ก็อีกทางอีกเส้นหนึ่งนะ ตรงนี้ สวยงามมาก สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปกินราเมงตรงนู้นละราเมงอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน พ่อลูก เขาเห็นราเมงเขาเห็นร้านเขารีบเดินหนีเราไปก่อน
ตึกข้างหน้านะคะจะเป็นอิจิรันราเมงหรือคนไทยส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าราเมงข้อสอบนะคะที่นี่ใหญ่มากต้นตำรับเลยค่ะมีทั้งหมด8ชั้นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะที่นี่ตรงนี้ก็จะบรรยากาศข้างคลองเลยนะคะข้างคลองนี้ก็จะมีแผงลอยค่ะร้านแผงลอยตั้งจะเป็นราเมงแผงลอยเป็นร้านอาหารนะคะแล้ววันนี้จะมีอีเวนต์ด้วยคนเยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะฟุกุโอกะเราไม่เคยมาเพิ่งจะมากันครั้งแรก ตรงข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นร้านแผงลอยตั้งค่ะที่คนยืนนี้นะเขาจะต่อแถวกัน อันนี้คือยังต่อแถวไม่ยาวพอเราจะไปต่อแถวมาอีกทีหนึ่งแถวยาวมากแล้วค่ะเนี่ยค่ะเป็นแผงลอยอาหารรสชาติอร่อยนะคะแถวๆนี้
มานั่งกินอาหารร้านแผงลอยครั้งแรกค่ะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วก็ข้างในจะเป็นร้านเล็กๆแบบสไตล์นี้ค่ะ ก็มีแค่นี้นะร้านก็เป็นร้านแผงลอย
鳥さんを起こさないと。
นี่ค่ะ ร้านแผงลอย อร่อยไหมเป๊ป อร่อยใช่ไหม สุดยอดใช่ไหม
พอพากันกินอาหารที่ร้านแผงลอยกันเสร็จนะคะ ก็จะเดินดูร้านต่างๆค่ะ เพราะว่าแถวนี้เขาจะมีอีเวนต์ด้วย แล้วก็เลยแบบอยากจะดูว่าเขามีเทศกาลอะไรกันบ้าง มีร้านอะไรบ้าง ก็มาเดินชมดูค่ะ
Morning อาหารเช้าที่โรงแรมค่ะ โรงแรมอันนี้นะคะ JL Hotel City ส่วนมากจะเป็นคนจีนเหรอเยอะ คนจีนคนเกาหลีเหรอ อาหารเช้าค่ะ
ตอนกลางคืนเราไปเที่ยวงานอีเวนต์แล้วก็ไปหาอาหารกินตรงข้างทางนะคะ จะมีร้านแผงลอย พอตื่นเช้ามาแล้วก็มากินอาหารเช้า เราจะเดินทางกันกลับชิบะกันแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันหยุดเราก็หมดไปแล้วค่ะ ต้องเข้าโหมดทำงานแล้วนะคะ อันนี้คือระหว่างทางที่เราจะต้องกลับชิบะกันแล้ว แล้วเป็นวันหยุดรถเยอะมาก แล้วคนเดินทางกันเยอะด้วย ดีที่เราเดินทางก่อนที่ว่าทุกคนจะเดินทางกลับกัน ก่อนที่ว่าเขาจะเริ่มต้นทำงานเราก็จะเดินทางก่อน1วันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชิบะนะคะ อันนี้ระหว่างทางเราจะเห็นฟูจิซังด้วยสวยงามมาก พอใกล้ถึงบ้านเราแล้วก็จะแวะข้างทางนะคะ แวะตรงทางด่วนค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ